นี่คือดวงดีมากนี่เอาอีกแล้วเงินรางวัลเนี้ยเงินรางวัลโอ้โหแล้วคูณเข้าไปอีกอะแล้วคูณเข้าไปอีกอะคิดดูสิจ้าคิดดูสิจ้าพี่พี่จ๋าโอ้โหวันนี้ทำไมดวงขึ้นขนาดนี้ทำไมดวงขึ้นขนาดนี้ super mega สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องจับปุ๋ย Channel ด้วยนะคะวันนี้นะคะวันนี้เรามาพบกันกับเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภอีกแล้วนะจ๊ะหรือว่า Fortune Tiger กันนั่นเองนะจ๊ะวันนี้น้องมีต้นทุนอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆจ๋าสองร้อยห้าสิบบาทนะน้องขอปรับเป็ดไปที่สามสิบบาทก่อนนะคะสามสิบบาทหมุนแรกอ่ายังไงเป็นยังไงล่ะโอ้โหดอกแรกก็คูณสิบเลยป่ะโอ้โห super mega นะคะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะคะดอกนี้โอ้โห ดอกแรกก็โดนไปเบิ่มๆเลยนี่นี่เป็นไงทุนตอนนี้ก็คือ เจ็ดพัน แล้วนะคะ เจ็ดพัน อ่ะน้องขอปรับไปที่ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทโอ้โหเข้าอีกแล้วจ้ะเข้าอีกแล้วนะจ๊ะเงินรางวัลเงินรางวัลก้อนโตนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะดอกนี้โอ้โห ยังไงดียังไงดีหุยวันนี้คือมือขึ้นจริงๆมือขึ้นจริงๆนะคะโอ้โหเห็นไหมดอกที่สามเข้าอีกแล้วนะคะเข้าอีกแล้ว super mega นะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทโอ้โห วันนี้คือดวงขึ้นไม่ไหวนะจ๊ะวันนี้คือดวงดีมากนี่เอาอีกแล้วเงินรางวัลเนี้ยเงินรางวัลโอ้โหแล้วคูณเข้าไปอีกอะแล้วคูณเข้าไปอีกอะคิดดูสิจ้าคิดดูสิจ้าพี่พี่จ๋าโอ้โหวันนี้ทำไมดวงขึ้นขนาดนี้ทำไมดวงขึ้นขนาดนี้ super mega นะคะอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันบาทหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันบาทอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วดวงมาจริงๆดวงมาจริงๆน้องขอปรับไปที่ ห้าพัน บาทนะคะสูงสุดไปเลยสูงสุดไปเลยยังไงยังไงเฮ้ยดอกนี้ดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตนะคะหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทโอ้โห วันนี้คือได้แบบเบิ่มๆจริงๆเรียกหนูว่าเสี่ยนะคะเรียกหนูว่าเสี่ย <laughs> เรียกหนูว่าเสี่ยนะเฮ้ยดอกนี้ดอกนี้โอ้โหสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทโอ้โห วันนี้มาแจกเครดิตไม่พอวันนี้มาแจกเครดิตไม่พอนะคะ โอ้โหแตกเป็นล้านในประวัติการในประวัติการแตกเป็นล้านจริงๆอ่ะพี่พี่จ๋าแตกเป็นล้านจริงๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมใครใครอยากได้เครดิตฟรีนะคะใครอยากได้เครดิตฟรีในเม้นเลยในเม้นเลยน้องปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะน้องปักหมุดไว้ให้แล้วใครหาไม่เจอดูใต้ชื่อคลิปได้เลยนะคะใต้ชื่อคลิปน้องแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครอยากตามต้องรีบมาตามแล้วนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe ถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเพื่อติดตามโปรโมชั่นดีๆและเครดิตฟรีที่น้องชอบเอามาแจกพี่ๆด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ